สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับจะออกทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเวลาตีสามนะครับตีสามห้านาทีนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆนะโชคดีดวงดีจับตัวไหนก็ขอให้มาแบบเด้งเด้งเด้งนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับมาชมกันเลยนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะ แปดเก้าศูนย์ นะครับเน้นที่เก้ากับศูนย์นะ อ่า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับส่วนเก้านะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับส่วนชุดวินนะครับ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปเท่านั้นนะครับอืม อืม ตรงไหมอ่าตามนี้นะครับนี่นะครับครับ เน้นที่เก้า เก้ากับศูนย์นะฟันธงที่ศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับตามนี้นะ ส่วนใครจะรูดก็รูดที่ศูนย์เป็นหลักนะครับ รองก็คือเก้า รองอีกตัวก็คือแปดนะอ่าประมาณนี้นะครับ คนชอบตัวไหนก็จัดไปอันนี้วินนะครับชุดวินนะครับ อ่าเราเข้ามาดูตัวเน้นที่คราวนี้ <coughs> มาดูตัวเน้นนะครับ เน้นที่ <coughs> หนึ่ง หนึ่งนะครับท้ายด้วยหนึ่งนะ ลงท้ายด้วยเลขคี่ลงท้ายด้วยเลขคลี่นะครับอ่าตามนี้นะครับ ครับศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเอ้ย ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับชนชอบไปจัดนะครับได้จนเช้านะตีสามห้านาทีนะครับมาลุ้นๆกันนะครับใครยังนอนอยู่ก็มาลุ้นตอนเช้าก็ได้นะอ่าแล้วค่อยมาได้เฮได้กรีดตอนสายๆก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ